สินค้าคุณภาพจากค่าย CMT มาแล้วค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้เป็นพาชมอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองค่ะ ตัวนี้เป็นผานไถผานพรวนจากค่าย CMT นะคะ ตัวนี้เป็นผานพรวน6 by 24บัว10นะคะ เป็นบัว10นะคะจาก CMT ค่ะ ตัวนี้ ตัวโครงสร้างผานนะคะ ดูตัวโครงสร้างก่อนค่ะ โครงสร้างผานสวยนะคะ นี่ค่ะ ตัวโครงสวยค่ะ ไม่มีรอยออกดามนะคะ ตัวโครงสวยสีสันเดิมค่ะ ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยออกดามนะคะ ตัวสีสันนะคะ ตัวนี้เป็นสีสันเดิมนะคะ นี่ค่ะ สีสันเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนตัวใบนะคะเดี๋ยวปิ่นพาดูใกล้ๆค่ะ ตัวนี้ยังเป็นใบ CMT เดิมอยู่เลยนะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ ใบเดิมด้วยนะคะ ตัวนี้ตัวใบเหลือประมาณ 22 นิ้วนะคะ เป็นใบจาก CMT ค่ะ โครงเดิม สีเดิม ใบเดิมนะคะ ตัวนี้นะ ใส่แทรกเตอร์ 40-60 แรงม้าได้เลยนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ค่ะสำหรับผานพรวนจาก CMT มือ 2 เรามีเข้าใหม่อีก 1 พวง 6 24 บัว 10 นะคะ ตัวนี้เป็นบัว 10 นะคะ สีสันสวยเดิมค่ะ โครงสร้างสวยเดิมนะคะ ตัวใบก็ยังสวยอยู่นะ ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ พวงนี้ 36,500 บาทเท่านั้น 36,500 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวคัดท้ายสวยๆค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานพรวนจาก CMT ตัวบัว 10 นะคะ หน้าร้านเรามีเข้าอีก 1 พวงค่ะ ราคาตัวนี้ 36,500 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ค่ะ ตัวผานอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปิ่นอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ แต่จะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้า สอบถามสั่งซื้อที่ 0810462640 นะ ขอบพระคุณค่ะ